คะแนนต่างๆมันมาจากสินค้านะครับ ข้างบนเนี่ยผมจะเขียนเรื่องอันนี้ อี เอส วี ไอ นะครับทุกคนเคยฟังแล้ว อี เอส วี ไอ เงินสี่ด้านงานสี่ประเภทผมก็จะว่าลูกจ้างทำงานไม่มีรายได้เจ้าของธุรกิจไม่มีรายได้นะครับเพื่อนนะเนี่ยเขาเปิดธุรกิจส่วนตัวเปิดร้านเบเกอรี่วันไหนที่เปิดร้านก็มีรายได้วันไหนที่ไม่เปิดก็ไม่มีรายได้เห็นด้วยไหมครับ ไม่ทำไม่มีรายได้เห็นไหมเงินลงทุน investor การจะเงินลงทุนและต่อเงินต้องมีเงินจำนวนมากเก็บเงินได้กี่ล้านละสมมติถามเพื่อนๆสนิทกันโอ้ยไม่มีเท่าไหร่อันนี้ข้ามไปก่อนเพราะผมต้องการโฟกัสว่า business owner มีสามแบบหนึ่งเปิดเอง ใช่ไหมก็เราเรื่องหลังเปิดโรงงานเลยเท่าสั้นสองซื้อแฟรนไชส์เซเว่นอีเลฟเว่น ลงทุน สามล้านคุณจะได้เดือนละสามถึงห้าหมื่น อันเนี้ยผมต้องเขียนเพราะว่าผมจะต้องลิงก์ว่าธุรกิจเนี้ยมันจะต้องมีการลงทุนแต่มันไม่ใช่ลงทุนสามล้านแต่เป็นการใช้ product ผมเขียนให้เขาเห็นภาพว่าจะต้องมีแบบนี้ถึงจะได้แบบนี้ และข้อสาม ธุรกิจวันนี้ที่จะมาคุยคือธุรกิจ Nu Skin ผมอย่างนี้เลยนะครับแล้วพอเขียน Nu Skin ปั๊บผมก็อาจจะถามว่าแล้วก่อนหน้านี้เคยได้ยิน Nu Skin มาแค่ไหน เพื่อนๆรู้ไหมว่ามันมหัศจรรย์มาก คนบางคนไม่เคยได้ยิน Nu Skin มาเลยทั้งชีวิต เราว่ามีไหม
มี
ผมก็ไม่เคย
ฮะขนาดเราที่มีประสบการณ์ท่องโลกมาแล้วนะครับ สามสิบปีสี่สิบปีห้าสิบปีก็ยังแว่วแวว Nu Skin มีไหมแว่วแววอ่ะบางคนก็ Nu Skin เป็นสกินแคร์ด้วยซ้ำ
ใช่
มันเป็น black box ที่โหเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่มาก วันนี้เรามาคุย Nu Skin นะ Nu Skin เนี่ย สามารถทำให้มีรายได้แบบนี้ได้และมากกว่านี้ได้แต่ไม่ต้องลงทุนแบบนี้ อ่าเขาจะรู้ตั้งแต่วันแรกก่อนฟังว่าจะต้องมีการลงทุนบางอย่างแต่เป็นการ ไม่ได้ใช้เงินแบบเซเว่นแต่เป็นการใช้ product มันจะ lead ตอนหลังง่ายขึ้นนะครับแล้วผมจะเขียนไอ้สามขั้นเนี่ยอันนี้เหมือนใน YouTube เลยนะ ขั้นที่หนึ่งผมบอกธุรกิจลงทุนเริ่มต้นครับจากการเป็น บี เอ นะอันนี้คือผู้ใช้สินค้า นะครับเอาแบบที่เหมือนที่เขียนเลยนะก็คือผมเขียนครับอันดับที่หนึ่งคือเป็นผู้ใช้สินค้าอันนี้คือ บี เอ สมัคร Nu Skin สมัครฟรีไม่มีค่าสมัคร อ่าอย่างนี้นะทุกคนที่สมัครสมัครฟรีใช่ไหมครับซึ่งเมื่อก่อนไม่ได้ฟรีนะฟรีเนี่ยหลังปีหนึ่งแปดเป็นต้นมานะครับสมัครปุ๊บ ถ้าซื้อมาขายไปกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนในห้องนี้เราทราบใช่ไหมพอเราสมัครแล้วเราจะสร้างเว็บไซต์ My Site ขึ้นมาได้ My Site ใครเคยสร้าง My Site บ้างครับ อ่า My Site เป็นเว็บไซต์ที่เราสามารถขายของกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ และส่งลิงก์ไปประเทศไหนก็ได้ นี่คือการทำกำไรตรงนี้ นะครับทีนี้โบก็จะสามารถที่จะมีทีมงานติดตัวเนี่ยกี่คนก็ได้ แล้วทุกคนที่ติดตัวจะเรียกว่าเลเวลหนึ่ง ทีมงานติดตัว แอล หนึ่ง ผมจะเรียกว่า แอล หนึ่ง นะครับหลังจากนั้นเวลา แอล หนึ่ง มีการซื้อของอะไรก็ได้ จะมีรายได้ข้อที่หนึ่งที่เรียกว่า sharing bonus เด้งเข้าบัญชีของเรา และได้ตลอดชีวิตที่ แอล หนึ่ง ซื้อของตลอดไป ผมจะพูดอย่างนี้ และได้ทั่วโลก ตรงนี้จะเป็นอเมริกาก็ได้ เป็นออสเตรเลียก็ได้ เป็นญี่ปุ่นก็ได้ หนึ่งรหัสสามารถทำได้ทั่วโลกแบบนี้ เราก็จะเขียนต่อว่า และ sharing ตรงนี้ ถ้าคนนี้ชวนคนนี้ได้ คนนี้ชวนคนนี้ได้ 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 ถ้าคนนี้ชวนคนนี้ คนนี้ชวนคนนี้ คนนี้ชวนคนนี้ คนนี้ได้ ใครชวนใครได้ ฉะนั้นในเฟสนี้ ตรงเนี้ยยังเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผมจะเขียนอย่างนี้
ก็คือคนที่เราไม่ได้ชวนก็คือเราไม่ได้ ถูกไหมฮะ
ถูกต้องนี่นะครับใช้เชียร์ก็เพิ่มหน่อยเข้าใจว่าเข้าใจนะ แต่มีองค์กรนะ
ใช่มีองค์กร
มีองค์กรนะ
แต่เราได้ที่เราชวน
ใช่ เพราะตรงนี้ทำให้คนที่มาทีหลังจากตรงนี้แซงกันได้ อ่า การที่เขาชวนออกไปมากกว่าเรา รายได้เขามากกว่าเราไหม
มากกว่า
มากกว่า
มากกว่า บางแผนธุรกิจ คนที่มาทีหลังทำข้อที่หนึ่งแซงคนที่มาก่อนยังยากเลย แต่อันนี้สามารถแซงกันได้ทุกขณะ นะแต่ผมก็จะบอกว่าได้เลเวลหนึ่งนะ อันนี้คือเฟสที่หนึ่ง และเฟสที่สองคือเราเปลี่ยนจากผู้ใช้ขึ้นมาเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น แต่โดยตำแหน่งจะเรียกว่า บี อาร์ ผมอย่างนี้ เราเขียนสี่เหลี่ยมนะ แล้วก็เขียนวงกลมติดตัวใช่ไหมครับเราบอกว่าพอเป็น บี อาร์ แล้วเนี่ยนะ คนทุกคนที่เราชวนมาซื้อของอะไรก็ได้แล้วแต่เรายังคงได้ sharing bonus เหมือนเดิม พูดอย่างนี้ได้เหมือนเดิม เคยได้อะไรได้เหมือนเดิม นะ แต่สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมา คือถ้าคนนี้แนะนำคนนี้ คนนี้ไปคนนี้ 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 คนนี้ไปนี้ คนนี้ คนนี้ไปนี้ คนนี้ไปนี้ คนนี้ไปคนนี้ คนนี้ไปนี้ คนนี้สมมุติไปชวนอเมริกา ผมยกถึงต่างประเทศด้วย อเมริกา อเมริกา แคนาดา ฮ่องกง ฝรั่งเศส สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ บรูไน อังกฤษ นะครับ พูดประเทศเนี่ยประมาณสิบประเทศ แล้วก็ลิงก์สายงานไปเรื่อยๆ และยิ่งยาวลงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็จะบอกว่าพอเราเป็น บี อาร์ แล้วเขาจะนับยอดทั้งหมดตรงนี้ จาก แอล หนึ่ง แอล สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยอย่างเงี้ย Infinity และคำนวณทั้งหมดให้เรา ห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจ่ายให้กับเรา
อืม
แบบนี้ นะครับ ซึ่งจุดเด่นของแผน อันนี้ อันนี้บอกพี่พลก็คือมันไม่ต้องแบ่งจ่าย อ่า นะครับ ไม่ต้องแบ่งจ่ายคือ ไม่ใช่ว่าเราได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต้องแบ่ง สาม หก เก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้อง เวลามันได้เนี่ยมันถึงตัวเลย นะครับ มันถึงตัวเลย ฉะนั้นก็จะเป็นรายได้ตรงนี้อยู่ที่หลักหมื่นถึงหลักแสนเลย นะครับ Infinity นี่ Infinity นะลูก ไม่จำกัดชั้นลึกตรงนี้ นี่ข้อสามคือรายได้ที่เราเหมือนเราเป็น ซี พี ตรงนี้เรียกว่า Lead Bonus เราเป็น บี อาร์ ได้ใช่ไหม เราก็ไปช่วยเบอร์หนึ่งให้เป็น บี อาร์ ได้ บี อาร์ คนนี้จะเป็นก้อนก้อนนี้ นายเข้าใจเนาะเข้าใจเอาเข้าใจก้อนนี้ก้อนนี้แสดงว่าคนคนนี้เขาก็จะได้แบบนี้ไอ้ห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม แต่เราในฐานะที่เราเนี่ยช่วยให้เขาเนี่ยเป็น บี อาร์ ขึ้นมาเนี่ยชั้นที่หนึ่งเนี่ยมีกี่คนก็ได้ และทุกยอดที่เกิดขึ้นนูสกินจะยืมยอดคำนวณแล้วจ่ายให้เรา ห้าเปอร์เซ็นต์ บนยอดขายทุกก้อน เช่นตรงนี้แสนหนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือ ห้าพัน ตรงนี้ล้านหนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์คือ ห้าหมื่น อย่างนี้ให้เขาเห็นภาพตรงนี้ นะครับนั่นก็คือเราได้ ห้าเปอร์เซ็นต์จากชั้นที่หนึ่ง บี อาร์ ชั้นนี้ไปเจอชั้นนี้ ชั้นที่สองนูสกินก็ตามจ่ายอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะชั้นสองเจอชั้นสาม นูสกินก็ตามจ่ายให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ สามไปเจอสี่ ก็ยังได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ไปเจอห้า ก็ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าไปเจอหกก็ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้จะเป็นค่าลิขสิทธิ์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกชั้น แล้วผมก็จะเขียนว่าตรงนี้นะ คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ six generation นะครับ โดยเฉลี่ยตรงนี้ถ้าคุณอยากได้รายได้เดือนละ ห้าแสน จะใช้จำนวน บี อาร์ ทั้งหมดตรงนี้ประมาณ หนึ่งร้อย บี อาร์ จะเป็นรายได้ passive ประมาณเดือนละ ห้าแสน ต่อเดือนแบบนี้ นะครับ จบแล้วแผนกี่นาทีครับ เริ่มต้น มี หนึ่งพัน คะแนนจะยื่น คิว บี อาร์ แล้วพอเก็บคะแนนสะสมจนครบ หกพัน ก็จะเด้งขึ้นเป็น บี อาร์ ผมก็จะเขียนประมาณนี้ในการทำให้เขาเข้าใจ นะครับ แล้วก็เป็นเคส by เคสไปนะครับ บางเคสถ้าเขาเริ่มได้ ผมก็จะคุยเรื่อง บี อาร์ Fast Track ว่าให้เขาเนี่ยเริ่มต้น สองพัน แต้มเพื่อขึ้นเป็น บี อาร์ แต่ต้องอยู่ภายในหนึ่งเดือน อย่างนี้ครับ เอ่อใครที่ยังไม่เคยชวนคนรู้จักบ้างเลยครับ เราเริ่มต้นมี หนึ่งพัน จี วี ณ ในเดือนใดๆ พอเรามีปุ๊บเนี่ยถึงจะสามารถยื่น คิว บี อาร์ ได้ แสดงว่าเป้าหมายแรกคือการมี หนึ่งพัน คะแนนทั้งทีม ถ้ามีมันจะเริ่มยื่น คิว บี อาร์ ใช่ครับ แต่ถ้าสมมติเดือนนั้นมี สองร้อยเงี้ย ก็ไม่ได้ยื่น คิว บี อาร์ แต่ถามว่ามีรายได้ไหมมี เพราะว่ามันจะมียอดองค์กรธุรกิจอยู่แล้ว ใช่ อันนี้เป็นเป้าหมายทางธุรกิจว่าถ้าเขาอยากจะอัพตัวเองอ่ะจาก บี ไป บี อาร์ เนี่ย เขาจะต้องทำคะแนนทั้งกลุ่มเนี่ยให้เกินพันคะแนนก่อน อย่างนี้นะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือมันง่าย เพราะว่าบางคนเนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยผมคุยเขาถามว่าหนูเอ่อพี่โป้งหนูถามนิดนึง แล้วถ้าเกิดหนูเริ่ม ที อาร์ เก้าสิบ อ่ะ ไอ้สามเดือนอ่ะ มันกี่แต้ม ผมบอกก็พัน อ้าวหนูไป คิว บี อาร์ ดิบอกอืมใช่ เนี่ย